วันนี้นะคะขอมาพูดความคืบหน้าของคู่แข่งของเราทีมแรกนั่นก็คือยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกานะ คือมาฟังสถิติ ห้า นัดล่าสุดที่สาวไทยเจอกับสหรัฐกัน และมีคลิปด้วยนะคะ ในการฝึกซ้อมของสหรัฐณเวลานี้ว่าเออเขาฝึกซ้อมอะไรยังไง แดนรับเกมบล็อกลูกตบเขาเหนียวไหม ที่สำคัญนะ แอดมองเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งของสหรัฐที่มันทำให้สหรัฐเขาสามารถรุกเกมสาวไทยได้แบบรวดเร็วแล้วก็สามารถทำสกอร์ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสาวไทยจะมีวิธีแก้อย่างไร หก นัดเลยแล้วกันนะคะ หก นัดล่าสุดเลยคือเราเจอกับสหรัฐใน VNL ปี สองพันสิบเก้า เราแพ้ให้สหรัฐนะคะ สาม เซตรวด พอ ยี่สิบ เนี่ยเป็นโควิดใช่ไหมก็ไม่ได้มีการแข่ง มาเริ่ม ยี่สิบเอ็ด นะคะ เนชั่นลีกเราก็เจอกับสหรัฐค่ะ ในรอบแรกเราก็แพ้ให้เขา สาม เซตรวด หลังจากนั้นก็มาเจออีกรอบหนึ่งนะคะ ในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเหมือนกัน รายการเดียวกันนั่นแหละค่ะ เราก็แพ้ให้เขานะคะ แต่ว่าได้เซตมา หนึ่งต่อสาม เซต หลังจากนั้นค่ะ การแข่งขันชิงแชมป์โลกในปลายปี สองพันยี่สิบสอง เราแพ้ให้สหรัฐ แต่เป็นการแข่งขันที่แข่งกันถึง ห้า นัด เราแพ้สหรัฐ สองต่อสาม เซตนะคะ คือแมตช์นั้นเชื่อเลยว่าแฟนๆ น่าจะติดติดตาได้พอสมควร เพราะว่าแมตช์สุดท้ายและของการแข่งขันชิงแชมป์โลกเนี่ยปลายปีที่แล้วคือนัดสุดท้ายของสาวไทยอ่ะ แต่ก็มาแพ้ให้สหรัฐนะคะ แต่เป็นการแพ้แบบสนุกมากๆ แข่งกันถึง ห้า เซตเลย พอมาในปีที่แล้วทุกคน ปี สองพันยี่สิบสาม เราเจอกับสหรัฐในเนชั่นลีก เราแพ้ให้สหรัฐ สาม เซตรวด และล่าสุดเลยนะคะ ปลายปีที่แล้วการแข่งขันรอบคัดเลือกโอลิมปิก การแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกนะคะ เราก็เจอสหรัฐในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็แพ้ให้สหรัฐ สาม เซตรวดเหมือนกัน ดังนั้น ห้าถึงหก นัดที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ย ไทยแพ้ให้สหรัฐรวดเลยนะคะ คือแพ้หมดเลย มีแค่ชิงแชมป์โลกในปลายปี สองพันยี่สิบสอง ที่ไทยเล่นกันถึง ห้า เซต แต่ก็แพ้มา สองต่อสาม เซต และในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL สองพันยี่สิบสี่ เนี้ย เราจะเจอกับสหรัฐในนัดแรกเลยทุกคน ในนัดแรกคือเปิดสนามของสาวไทยนะคะ แต่การแข่งขันวอลเลย์บอลมีตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาแล้ว แต่เราจะเจอกับสหรัฐนัดแรกคือวันที่ สิบหก คืน สิบห้า เข้า สิบหก นะคะ ตีสามครึ่งโดยตอนนี้สหรัฐอะยังฝึกซ้อมอยู่ที่ประเทศตัวเองอยู่เลยนะ ยังฝึกซ้อมอยู่ที่ประเทศตัวเองเลยนะคะ ยังไม่ได้เดินทางไปที่บราซิลนะคะ แต่ว่าสหรัฐก็ได้มีการอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่น คือญี่ปุ่นอ่ะก็ไปหาสหรัฐถึงที่เลยนะคะ แล้วก็ไปอุ่นเครื่องไปฝึกซ้อมอะไรกันทำให้อ่ะต่างคนก็เหมือนจะต่างรู้ สหรัฐก็รู้ในโซนเอเชียว่าเออญี่ปุ่นจะมาไม้นี้เอเชียก็คงไม่ต่างกันอะไรมาก สาวไทยก็อาจจะไม่ได้ต่างจากญี่ปุ่นอะไรมากนึกออกไหมดังนั้นแอดก็มองว่าสหรัฐก็ได้เปรียบนะ คือได้เปรียบทั้งคู่แหละ ทั้งญี่ปุ่นทั้งสหรัฐ คือเราไม่ได้เจอญี่ปุ่นนะ เราเจอสหรัฐแต่สหรัฐอ่ะรู้โซนของเอเชียไว้แล้วว่าเฮ้ย คือคุณจะต้องประมาณนี้แหละ ดังนั้นแอดมองว่าสหรัฐได้เปรียบพอสมควรเลย ในการที่จะจับทางเรา คือถ้าถามว่ายากอยู่แล้วไหมในการแข่งกับสหรัฐแอดก็มองว่ายากอยู่แล้วแหละ ดูดิ คือเราก็ยังไม่เคยชนะเขาเลยนะคะ ตามสถิติ แล้วเขาก็ได้อุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นไปอีก เอเชียไปอีก ดังนั้นก็มีแนวโน้มที่เราจะแข่งกับสหรัฐในนัดแรกค่อนข้างยาก แต่ว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลมันลูกกลมๆนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ รายชื่อของสหรัฐเนี่ยทั้งที่ส่งมาให้วอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะคะ ก็เป็นรายชื่อมีทั้งตัวเก่าตัวเก่าๆเลยผสมกับดาวรุ่ง อย่างที่เห็นฝึกซ้อมลาสันก็มาฝึกซ้อมนะคะ ก็ไม่รู้ว่าในสนามแรก สิบสี่ คนสุดท้ายเนี่ย ดูท่าก็น่าจะเป็นคนที่ฝึกฝึกซ้อมกันอยู่เนี่ยแหละ ไม่น่าจะพลาดนะคะถ้าดูตามแนวโน้มแล้วก็ดูหน้ากันเองนะคะ ส่วนอีกหลายคนอย่างอาสาวโรบินสันก็ยังไม่กลับจากอิโมโคนะคะ มันก็น่าจะไปลุยอีกสนามนึงแต่ละสนามอ่ะ ก็รอลุ้นเหมือนกันว่า เอ่อ สิบสี่ คนในการประกาศรายชื่อแบบชัดเจนของสหรัฐนะคะ จะเป็นใครและการฝึกซ้อมเนี่ยเท่าที่ดูนะ โอ้โห สหรัฐมีเกมรับที่ค่อนข้างดีเลยนะคะทุกคนเกมรับของสหรัฐดีมาก คือ คือแบบปกติอะเราก็มองว่าเกมรับของสหรัฐอะดีอยู่แล้ว ลิเบโร่ของเขาในสาวองอะ แต่พอเราดูการฝึกซ้อมมายิ่งเห็นได้ชัดเลยว่า ทุกคนน่ะสามารถรับบอลได้ โอ้โห มากๆ แล้วเป็นการต่อบอลไปหากันได้ดีและจบที่บอลเร็ว โอ้โห มัน มันเออ มันคือคำว่าสหรัฐนะคะแต่ทางนี้ทางนั้น แอดก็มองว่าสาวไทยก็มีข้อดีทำให้เขาจับทางไม่ได้เหมือนกัน สาวไทยก็มีเยอะ ดังนั้นเราต้องงัดไม้นั้นออกมาในการที่ เออ ก็อาจจะต้องเล่นเร็วบ้าง บอลเร็วต้องมาบ้าง และที่สำคัญเกมรับของสาวไทยต้องเหนียวด้วย เพื่อทำให้การต่อบอลในการรุกกลับเนี่ย มันได้ประสิทธิภาพที่แบบเต็มที่นะคะ รอลุ้นค่ะ อย่างน้อยรายชื่อของ สิบสี่ คนของสาวไทยก็ออกมาแล้วนะคะ ก็มีทั้งไพ่ลับอย่างสาวยูฟ่าดนพร รวมไปถึงหัวเสาอย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีวิภาวีสีทอง แล้วก็สาวออมสินสศิภาพรจันทวิสุทธ์นะคะ ก็น่าจะเป็นเกมรุกที่มันนะ แอดมองว่าเกมรุกของสาวไทยในสนามแรกน่าจะมันพอสมควรอยู่ที่มือเซตด้วยว่าพรพรรณเกิดปราชญ์และนุกนิกณัฐนิชาใจแสนเนี่ยจะเซตบอลมาในสไตล์ไหนบอลแทรกอะไรยังไงให้สหรัฐจับทางไม่ได้เพราะว่า ระบบทีมของปีนี้ระบบทีมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ แต่ระบบการเล่นมีการเปลี่ยนเล็กน้อย ทางคนยะอาจจะเปลี่ยนการเล่นเล็กน้อยและเพิ่มลูกเล่นเข้าไปแทรกลูกเล่นเข้าไปเยอะกว่าปีก่อนๆที่เคยผ่านมา ก็เป็นอะไรที่น่าสนุกอ่ะแฟนๆวอลเลย์บอลคิดว่าสถิติของสหรัฐเนี่ยเราแพ้มาตลอดเนี่ยครั้งนี้เราจะแพ้หรือเราจะชนะ การแพ้ก็ไม่ได้แพ้ตลอดนะคะ ก็ไม่แน่ เราอาจจะชนะก็ได้ อย่างน้อยได้สักหนึ่งเซตสองเซตจากยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐเนี่ยแอดก็มองว่าอือหือมันที่สุดแล้ว และแอดก็เชื่อว่าเกมในสนามแรกของสาวไทยเนี่ยที่แข่งที่ประเทศบราซิลริโอเดจาเนโรเนี่ยจะสนุกมากๆ นัดแรกสหรัฐเลยค่ะ ถือว่า เจอให้มันหนักๆไปเลยในช่วงแรกๆ นึกออกไหมไม่ใช่มาเจอในช่วงกลางๆ ก็ไม่มีเวลาจะพักผ่อนอะไรอีก เจอมันไปเลย นัดแรกนัดที่สองเนี่ยสหรัฐกับเซอร์เบียเนี่ยเจอมันไปเลย <laughs> ก็น่าสนุกเชื่อว่ายังไงสาวไทยก็ฟิตแน่นอนในสนามแรก เล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะ ก็เห็นการฝึกซ้อมของสหรัฐ คิดว่าใครจะมาเป็นตัวหัวเสาตัวหลักของสหรัฐบ้าง middle block มือเซตลิเบโรของเขาจะเป็นใครทายกันหน่อย เล่าสู่กันฟังกันหน่อย ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL สองพันยี่สิบสี่ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ นัดแรกของสาวไทยเจอสหรัฐอเมริกาค่ะ